สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวได้ไหมคะ
ชื่อพี่ปิ๊กครับ
เดี๋ยวหนูมีคำถามสัก3-4คำถามมาถามพี่บิ๊กนะคะ เดี๋ยวพี่บิ๊กช่วยเลือกการ์ดสักใบได้ไหมคะ การ์ดนี้เป็นการ์ด street นะคะเดี๋ยวจะขอถามคำถามเกี่ยวกับเด็กที่อาศัยอยู่ข้างถนนนะคะ ถ้าพูดถึงเด็กที่อาศัยอยู่ข้างถนนในความคิดแรกพี่บิ๊กนึกถึงอะไรคะ
เด็กที่อยู่ข้างถนนก็คือก็เร่ร่อนน่ะ เหมือนเขาไม่ได้รับการศึกษา
คิดว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วทำไมมาอยู่ข้างถนนได้คะ
คิดว่าเขาเป็นคนยังไงนะ อาจจะครอบครัวอาจจะ มีฐานะที่ลำบากยากจน นะมันต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง นะครับ
อันนี้หนูไม่รู้ว่าแถวบ้านพี่บิ๊กมีเด็กเร่ร่อนไหมนะคะ แต่ว่าถามแล้วก็แต่ก็อยากถามว่าถ้าวันหนึ่งมีเด็กเร่ร่อนมาอยู่ละแวกบ้านพี่บิ๊กพี่บิ๊กรู้สึกยังไงคะแบบว่าหรือมีความเห็นยังไงว่ารู้สึกปลอดภัยไหมหรือรู้สึกเฉยๆรู้สึกโอ๊ยไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้
คือ ในความคิดก็คือถ้ามีก็ มันไม่ได้รู้สึกว่าปลอดภัยผมว่าน่าสงสารมากกว่า นะครับจริงๆมันต้องมีหน่วยงานที่เข้าไปดูแลด้วยแหละพวกเนี้ยจริงๆนะ ไปสอบถามว่า เป็นไปมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวอยู่ไหนอะไรยังไงสอบถามเขาช่วยเหลือเขาจะดีกว่า
ถ้าพี่บิ๊กสามารถทำอะไรก็ได้กับเด็กพวกนี้พี่บิ๊กอยากทำอะไรไหมคะ
ถ้าเราช่วยเหลือได้ก็คงจะช่วยเหลือนะครับ ก็ถ้าเรามีกำลังมีพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือนะ เพราะบางคนเขา ในบางคนนี้เขาอาจจะมาในครอบครัวที่ยากจนดิ้นรนนะเขาออกมาแต่ถ้าเป็นพวกเกเรก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
นะถ้าเป็นพวกที่เขาออกมาทำมาหากินมันก็น่าจะช่วยเหลือเขา นะถ้ามีหน่วยงานเข้ามาดูแลเขามันน่าจะดี
อ่า
นะครับ
ที่บอกว่าอาจจะมีบางคน ก็โอเคบางคนก็อาจจะเกเรเนาะแล้วถ้าสมมติอันนี้สมมติว่าถ้าพี่บิ๊กเป็นเจ้าของกิจการอะไรสักอย่างอะแล้วมีคนนึงมาสมัครงานแล้วมารู้ว่าเนี่ยเขาเป็นเด็กเร่ร่อนนะแต่เราไม่รู้ background เขานะว่าเขาเป็นคนยังไงอะพี่บิ๊กจะรู้สึกยังไงคะอยากรับเขามาทำงานไหมหรือจะรู้สึกว่าเขาจะทำให้งานเรามีปัญหาไหม
เป็นพี่ ถ้ามีเด็กเข้ามาทำงานหรือพี่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย พี่ก็ต้องสอบถามก่อนความเป็นมายังไงใช่ไหม เรามาแบบไหนแล้วยังไงถ้าเขาเป็นเด็กเร่ร่อนถ้าเขา มีนิสัยไม่เกเรเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ นะ เพื่อให้เขามีงานทำอ่ะนะมีรายได้ เลี้ยงตัวเองและครอบครัวเขาอ่ะ
ก็ถือว่าให้โอกาส
ใช่ให้โอกาส
อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วค่ะมีอะไรอยากฝากถึงคนทั่วไปไหมคะ
จริงๆแล้ว ในส่วนพวกเด็กเร่ร่อนเนี่ยจริงๆเราก็อยากให้สังคมอ่ะแยกแยะนะครับมันมีดีและไม่ดีอ่ะเด็กที่เกเรและไม่เกเรนะ ในส่วนที่เด็กไม่เกเรอ่ะเราก็น่าจะพร้อมที่จะยื่นมือและช่วยเหลือ นะครับในส่วนที่ ถ้ามันเกินกว่าเราเราก็มันมีหน่วยงานที่เขาต้องมาดูแลเราต้อง แจ้งหน่วยงานที่เขามาดูแลเด็กๆพวกนี้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ